หากไม่รู้ที่มาก็อาจจะนึกว่านี่คือโชว์ของทีมที่มีครบเครื่องครบครันค่ะทั้งอุปกรณ์ดนตรีและไอเดียจำลองภาพสังคม เปรียบคนเหมือนหุ่นเชิดเข้ากับเสียงดนตรีอารมณ์หลากหลายค่ะ ก็เรียกว่า The Puppet นะคะ แต่ความจริงแล้วค่ะเบื้องหลังของโชว์ที่ครองเหรียญทองในประเภท Indoor Show Band World Division ของ WAMSB World Championship สองพันยี่สิบสอง มาจากโรงเรียนบ้านสันทราย ถ้าคุณผู้ชมปักหมุดดูก็จะเห็นชัดเลยค่ะว่าอยู่สุดขอบแดนไทยเมียนมาขาดเครื่องดนตรีจนต้องวาดแผนการเล่นกันบนกระดาษ จนกระทั่งยืมเครื่องมาจากต่างโรงเรียนค่ะเพื่อซ้อมและใช้แข่งขันนะคะ ความฝันที่ดูห่างไกลจากแม่สายถึงกรุงเทพจึงไม่ต่างจากการแบกความหวังของคนทั้งแม่สายมาด้วยค่ะ เพราะว่ารวมทุนให้จนสำเร็จตามเป้าหมาย คว้ารางวัลพร้อมกับเยาวชนอีกหลายทีมค่ะ เช่นโรงเรียนวัดนวลนรดิศ โรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์ โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์จังหวัดตราดที่คว้าแชมป์โลกต่างประเภทกันไปค่ะ
ร้อยเมตรเองนะครับ เรายืนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราสามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านได้เลยนะครับ เราอาจจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ชายขอบนะครับของประเทศไทย แต่ว่าในเรื่องของการส่งเสริมเด็กๆนะครับ ให้มีความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยนะครับ เราก็ส่งเสริมอย่างเต็มที่นะครับ ก็ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ ครั้งท้ายๆก็ได้ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากสถานการณ์โควิด ปีหน้าจะมีการแข่งขันระดับประเทศ มีการแข่งขันระดับอาเซียน แล้วก็เราก็จะเตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าภาพใน ปีถัดๆไปอีกในระดับโลกอีก
ทุกคนตรงนี้นะครับก็เคยผ่านชีวิตวงโยธวาทิตมา แล้วก็ วันนี้ได้มาเห็นว่าวงการมันไปได้ไกลมากนะครับ วงไทยเนี่ย แล้วก็ประเทศไทยเองสามารถเป็นศูนย์กลางที่จะจัดระดับอินเตอร์ได้ ซึ่งในสมัยผมมันยังไม่ขนาดนี้นะสมัยพี่เองมีไหมครับ
ยังไม่มี
ยังไม่ขนาดนี้ยังแข่งกันเองในประเทศเนาะ
ยังเป็นแบบระดับจังหวัดระดับระดับจังหวัดและประเทศนะฮะ
ก็ถือว่าวงการวงโยวงการดนตรีเนี่ยมันพัฒนาไปได้ไกลมาก แล้วก็ มันทำให้เราคิดถึงสมัยเด็กๆ
พัฒนาการของการแข่งขันที่ก้าวไปไกลค่ะ ก็มีสมาชิกอดีตวงโยธวาทิตรุ่นพี่ๆมาร่วมโชว์ในงานด้วยนะคะ อย่างที่เราฟังเสียงไปค่ะ เอกพงษ์เชิดธรรมหรือว่าเอก มือกลองวงคริสเซนโดนะคะ ก็เติบโตมาจากวงโยธวาทิตของโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หรือว่าเคนค่ะ มือกลองวงซิลนะคะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ทั้งคู่ก้าวตามจังหวะดนตรีไปสำเร็จบนเส้นทางการเป็นศิลปิน และก็มาถ่ายทอดพร้อมกับรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ เป็นโชว์พิเศษส่งท้ายนะคะ WAMSB สองพันยี่สิบสอง เตรียมส่งไม้ต่อให้สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพครั้งหน้าค่ะ